จำคำพูดนี้ไว้ให้ดี กลับไปแล้วเขียนออกมาให้ข้าจะได้ให้อ๋องหกทราบ
พะยะค่ะ
อ๋อ นายหญิง ที่ข้าพูดไปเมื่อครู่เป็นแค่คำบ่นเท่านั้นข้าเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคำพูดคำจาถือเป็นจริงเป็นจังไม่ได้หรอกครับ
เจ้าดูเหมือนบัณฑิต ทำไมไม่ร่ำเรียนแล้วล่ะ
บอกตามตรง
พวกเจ้ามาจากที่ใดกันเหรอ
ข้าเองไม่ได้เป็นบัณฑิต เพราะว่ามีปัญหาในการสอบ
ไปก่อเรื่องอะไรมา
ส่งเสียงดังในสนามสอบขุนนางฝ่าฝืนข้อห้ามของราชสำนัก
ฝูจินให้คุณมาส่งชาพะยะค่ะ
ภรรยาของเจ้าหกส่งมา หรือว่าเจ้าหกรู้ว่าข้ามา
เป็นไปไม่ได้พะยะค่ะเพราะเราไม่ได้บอกอ๋องหกเขาจะรู้ได้อย่างไร คงเพราะฝูจินได้ยินว่าท่านอ๋องมีแขกสตรีและส่งคนมาคอยรับใช้น่ะพระองค์ไม่ต้องกังวลคนที่เปิดประตูและพาเรามาล้วนเป็นทหารองครักษ์ที่กระหม่อมคุ้นเคยทั้งนั้นน่ะ
อ๋องหกน่าเกรงขามถึงเพียงนี้พวกเราจะไปรบกวนความสำราญไม่ได้ แต่ไม่ดื่มชาพระองค์เลย ก็ไม่ใช่ธรรมเนียมแขก
ดื่มไม่ได้นะ คุณชาเนี่ย
ชานี่ทำไมเหรอ เสียมารยาทเกินไปแล้วหรือว่าดื่มได้แค่ชาบ้านเจ้าเท่านั้นน่ะ
โอ้คือไม่ใช่นะ กลิ่นหอมของชาเนี่ยขัดแย้งกับของบ้านข้า
พวกเรากลับกันเถอะ